ไปติดตามเรื่องราวของนวัตกรรมเพื่อสุขภาพกันต่อค่ะ ที่ล่าสุดนะคะ APCO ได้ผนึกพันธมิตรไนจีเรีย ส่งนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของไทยสู่เวทีโลกค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ประธานกรรมการบริหารบริษัทเอเชียน ไฟโตซูติคอล จำกัดมหาชน หรือ APCO ประกาศความสำเร็จครั้งใหญ่ค่ะ ในการลงนามสัญญาซื้อขายผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ กับบริษัท AGBOGU Healthcare Products Limited จากประเทศไนจีเรีย ร่วมกับ ดร.อิเคชุกวู ซี AGBOGU ผู้ก่อตั้งและประธานบริหาร AGBOGU Healthcare Products Limited เพื่อนำไปใช้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และก็เอดส์ รวมไปถึงผู้ป่วยมะเร็ง โรคร้ายแรง และโรคแพ้ภูมิตัวเองในแอฟริกาด้วยค่ะ ซึ่งทำมาจากสารสกัดมังคุดเสริมฤทธิ์ นวัตกรรมด้านภูมิคุ้มกันที่วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดธรรมชาติ จากมังคุด ฝรั่ง งาดำ ถั่วเหลือง และใบบัวบก ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติ และได้รับการยอมรับจากผู้ใช้ในหลากหลายประเทศค่ะ
ในเรื่องความพร้อมในการผลิตนะ ให้กับตลาดโลกโดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาทั้ง ห้าสิบสี่ ประเทศ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราเซ็นกันในวันนี้ เรามีความพร้อมที่จะทำได้เสมอนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพความสามารถของเราในโรงงาน ให้สามารถรองรับกับการผลิตในปริมาณมาก ถ้าหากในแอฟริกาเนี่ยมันขยายไปได้หมด เพราะทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนนะ แล้วก็มี ห้าสิบสี่ ประเทศด้วยกันนะครับ
ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ นับเป็นก้าวสำคัญของการส่งออกนวัตกรรมสุขภาพไทยสู่ตลาดโลกค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาและตอกย้ำความสำเร็จและบทบาทของวิทยาศาสตร์ไทยบนเวทีของนานาชาติด้วยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสและความสำเร็จของนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของไทยนะคะ ภายใต้ APCO นะคะ ในการที่จะไปรุกตลาดในเวทีโลกด้วยละค่ะ